รถยนต์ อีซูซุนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก จากบริษัทต่อเรือโตเกียวอิชิกาวะชิมะ ที่ร่วมมือกับบริษัทพลังงานในโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น สร้างรถยนต์ขึ้น โดยนำเงินกำไรจากการสร้างเรือมาสร้างรถต่อ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ก็ได้มีการร่วมมือในด้านเทคนิคกับบริษัท วอสลีย์มอเตอร์จากประเทศอังกฤษ เพื่อผลิตรถยนต์วอสลีย์ออกจำหน่ายในภูมิภาคเอเชีย จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โตเกียวอิชิกาวะก็ผลิตรถยนต์โดยสารขึ้นได้เป็นเจ้าแรกในญี่ปุ่น โดยใช้ชื่อว่า วอสลีย์โมเดล สิบห้า เอ เก้า ที่โรงงานฟุคากาวะ ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จะมีเหตุแผ่นดินไหว ทำให้ระบบขนส่งทางบกในประเทศต้องมีการแก้ไขใหม่ครับ และในช่วงเวลานั้นก็ได้มีการนำเข้ารถบรรทุกจาก จี เอ็ม ซี และ Ford เข้ามาเพื่อใช้ทดแทนการขนส่งด้วยรถไฟที่เสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว พร้อมกับการช่วยเหลือบริษัทรถยนต์ในญี่ปุ่นในการผลิตรถบรรทุกขึ้นเองใหม่อีกครั้ง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด โตเกียวอิชิกาวะก็ได้เปิดตัวรถบรรทุกที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สอง ตัน โดยใช้ชื่อว่า ซูมิดะ พีไท รวมถึงรถบรรทุกขนาด หนึ่ง ตัน ซูมิดะ เอ็มไท โดยชื่อซูมิดะนั้นก็มาจากแม่น้ำซูมิดะที่อยู่ใกล้กับโรงงานผลิตรถยนต์ในขณะนั้นนั่นเองครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ได้มีการแยกตัวบริษัทในส่วนอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ และได้เข้าไปร่วมทุนกับบริษัท Dad Automobile Manufacturing และก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นจิโดชะโคเกียว โดยมีแบรนด์รถยนต์ในเครือ สอง แบรนด์ก็คือ ซูมิดะ และชิโยดะ และถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้มีการปรับโครงสร้างภายในบริษัทอีกครั้ง โดยการสร้างเป็นบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า โตเกียวออโตโมบิลอินดัสทรี และสานต่อการผลิตรถบรรทุก รวมถึงรถบัสโดยสาร ก่อนที่จะเกิดการปรับปรุงโครงสร้างอีกครั้ง โดยตระหนักถึงความทันสมัยของโครงสร้างพื้นฐานในด้านการขนส่งของประเทศ จนต่อมาโตเกียวออโตโมบิลอินดัสทรีก็ได้เป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตรถให้กับกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมกับมิซูบิชิมอเตอร์ โดยทางบริษัทได้ผลิตรถหุ้มเกราะซูมิดะ เอ็ม สองห้าเก้าสาม และหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง บริษัทก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น อีซูซุ โดยชื่อนั้นก็มาจากชื่อแม่น้ำ อีซูซุ รวมถึงยังได้เปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทเอกชน และดำเนินธุรกิจเรื่อยมาตั้งแต่นั้นนั่นเองครับ ส่วน อีซูซุ ในประเทศไทย ก็เริ่มต้นจากการเข้ามาตั้งโรงงานประกอบรถบรรทุกที่พระประแดง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็เปิดเป็นบริษัท อีซูซุ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ได้เริ่มมีการประกอบรถกระบะออกขายเป็นครั้งแรก โดยใช้ชื่อว่า Isuzu Faster รหัส เค บี ดี เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร แปดสิบสี่ แรงม้า กับ เก้าสิบสี่ แรงม้า ก่อนที่ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงมาใช้เครื่องยนต์ดีเซล ซี หนึ่งเก้าศูนย์ ความจุ สอง ลิตร กำลัง หกสิบสอง แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบให้กับรถกระบะรุ่นอื่นๆทั้งหมดในไทย ให้หันมานิยมใช้เครื่องดีเซลจนถึงปัจจุบันอีกด้วยนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อีซูซุก็ได้ฉลองการผลิตรถยนต์ครบ หนึ่ง ล้านคัน รวมถึงการเปิดตัว อีซูซุ ที เอฟ อาร์ Dragon Eye เป็น Minor Change มีไฟหน้าตาเพชร เครื่องดีเซลใหญ่ขึ้นเป็น สามจุดศูนย์ เทอร์โบ กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า และยังมีการเปิดโรงงาน อีซูซุ แห่งที่สอง ที่นิคมเกตเวย์ จังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยล่ะครับ จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีซูซุ ก็ได้ฉลองต่อเนื่องกับการผลิตเฉพาะรถกระบะครบ หนึ่ง ล้านคัน และยังเปิดตัวรถที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอยู่จนณปัจจุบันนั่นก็คือ อีซูซุ ดีแม็ก Highlander เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เพิ่มระบบ Common Rail มาให้เป็นครั้งแรก ส่วนรุ่นยอดฮิตอย่าง มิว เซเว่น ก็ได้เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และ มิว เอ็กซ์ ก็ได้เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน อีซูซุ ก็ได้ผลิตรถยนต์ไปมากกว่า สาม ล้านคันแล้วล่ะครับ และนอกจากรถกระบะ เอส ยู วี และ พี พี วี ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน จริงๆแล้ว อีซูซุ ก็เคยผลิตรถเก๋งมาก่อนนะครับ อย่างเช่น อีซูซุ Forian รถเก๋งขนาดกลาง เปิดตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อีซูซุ Azka รถเก๋งขนาดกลาง เปิดตัวในไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่ใช้พื้นฐานร่วมกับ Opel Ascona มีจุดเด่นตรงที่พวงมาลัย Power ปรับน้ำหนักได้ สาม รูปแบบ ใช้เครื่องยนต์เบนซินที่ทำโดย อีซูซุ เอง ขนาด สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แถมขายในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งในตลาดณตอนนั้น แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ อีซูซุ Vertex รถเก๋งรุ่นสุดท้ายในประเทศไทย เป็นการจับมือกันกับ Honda ใช้พื้นฐาน Civic Domani เอามาเปลี่ยนโลโก้เท่านั้น ใช้เครื่องยนต์ Honda เดิม ออกขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยการชูจุดขายเรื่องความหรูหรา กับการใส่ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยมาให้ครบครัน และก็นั่นแหละครับ เงียบสนิทเหมือนเดิม ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ถ้าพูดถึงคุณภาพเรื่องรถกระบะ เครื่องยนต์ดีเซล อีซูซุ ก็คือแบรนด์ที่ทุกๆคนเนี่ยต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกๆ และยอมรับกันในวงกว้าง รวมถึงครองใจชาวไทยด้วยการเป็นเจ้าแห่งตลาดรถกระบะขนาดหนึ่งตัน ซึ่งสาเหตุหลักๆที่สำคัญ ก็คงจะเป็นเพราะว่าทางแบรนด์ อีซูซุ เนี่ยได้ตีโจทย์และเข้าใจตลาดรถกระบะในเมืองไทยเป็นอย่างดี และเขาก็ได้ผลิตรถยนต์ออกมาตรงตามความต้องการของคนไทยมากที่สุด และนอกจากนี้เครื่องยนต์ของ อีซูซุ เองเนี่ยก็ได้ผ่านการพิสูจน์มาจากหลายๆสำนักว่าแข็งแกร่ง ประหยัด รวมถึงค่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็ยังไม่แรงอีกด้วยนะครับ และผมเชื่อว่า อีซูซุ ก็ยังคงเป็นแบรนด์ยอดนิยมในใจของคนไทยไปอีกนานเลยแหละครับ และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของ อีซูซุ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง และอยากให้เราทำตำนานเรื่องไหนออกมาให้รับชมกัน ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ